สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเชฟโรเลตนะคะเชฟโรเลตออฟต้านะคะ รถปี 08 ราคาอยู่ที่ 57,900 บาท เครื่องเกียร์ดีนะคะ เดินทางไกลได้อย่างสบายนะคะ ช่วงล่างพอได้กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะ คือหมายความว่าปรับไฟฟ้าได้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ภายในสวยค่ะ ล้อแม็กขอบ 17 สวยมากๆนะคะ มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ภาษีปี 64 นะเพิ่งขาดนะคะ ต่อได้ปกติ ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งน้ำมันและ CNG โรงงานนะคะ รถมีเก็บงานเล็กน้อยนะคะ ขายตามสภาพ เป็นรถมือสองนะคะ เอกสารชุดโอนครบค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ถ้าสนใจเน้นโทรไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลย ภายในสะอาดสวยนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ ใช้งานปกติเนาะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย สีรอบคันก็ยังสวยอยู่นะคะ มีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ ล้อแม็กสวยมากๆค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจเน้นโทรเท่านั้นนะคะ เบอร์โทรเจ้าของเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ